รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไทยกศนมปลาย เพลินพาภาษาไทยปี สาม ครับ นักศึกษาครับ เชื่อว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะครับ นักศึกษาหลาย ๆ คนก็อยากจะเข้าไปทำงานในบริษัทต่างๆ ตามที่ตัวเองสนใจนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าทำงานนั้นได้ แน่นอนว่าเราจะต้องเขียนจดหมายสมัครงานครับ การเขียนจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับแหมก็มีกฎมีข้อบังคับ มีวิธีให้เราได้ดู ให้เราได้พิจารณาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังต้องรู้วิธีการเขียนเรซูเม่หรือประวัติโดยย่อของเราด้วย จะเป็นยังไง นักศึกษาพร้อมหรือยังครับ นักศึกษาที่จะมาเรียนกับเราในวันนี้ก็พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่โอ้โห วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตา สาม คนเลยนะครับ น้องโจ น้องนิก และน้องบิวนะครับ นักศึกษาครับถามก่อนว่าถ้าพูดถึงจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับ นักศึกษานึกถึงอะไรบ้างครับ
จดหมายก็เหมือนที่เราส่งอีเมลไปสมัครงานใช่ไหมครับก็น่าจะต้องเขียนประมาณว่าเราสนใจในงานตำแหน่งไหน
ครับ อืม
เขียนไปถึงบริษัทไหน
ครับ
เขียนไปถึงใครตำแหน่งไหนแล้วก็อยากทำงานที่ไหนแล้วมีจบอะไรมา
ครับ
มีความรู้ความชำนาญด้านไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นจดหมายแนะนำตัวคร่าวๆแล้วก็พูดถึงงานที่เราอยากจะทำ
อ่า นี่ อืม ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับ อธิบายก่อนว่าจดหมายสมัครงานนะครับ ก็คือหนังสือหรือว่าจดหมายที่คนที่จะสมัครงานเนี่ยนะครับ ต้องยื่นต่อสถานประกอบการ เพื่อแสดงความจำนงนะครับ ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเข้ามาทำงานที่นั่น ตำแหน่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่ได้เขียนแบบยืดยาวเยินเยอะเลยนะครับ ประวัติส่วนตัวก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีเรซูเม่แนบไปนะครับ ลักษณะของโครงสร้างจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ที่สำคัญที่ต้องระวังก็คือเรื่องการใช้ภาษาเลยนะครับ ถามน้องๆครับว่าเวลาเขียนจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับ คิดว่าภาษาควรจะเป็นภาษาแบบไหนครับ
ผมว่าทางการไหมเนาะ
ใช่อาจจะเป็นกึ่งทางการก็ได้
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าก็ขึ้นอยู่กับองค์กรที่ที่เราไปสมัครด้วยถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยงานราชการอันเนี้ยก็คิดว่า
ใช่ อาจจะต้องทางการนิดนึงใช่
ก็น่าจะต้องใช่เป็นทางการแต่ว่าถ้าเป็นเอ่ออ่า
แนวครีเอทีฟแนวแบบสร้างสรรค์แนวอุตสาหกรรมบันเทิงก็อาจจะใช้คำพูดที่เป็นกึ่งทางการลดระดับความทางการลงมาบ้างนิดนึงก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ เราต้องดูก่อนว่าองค์กรนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเขาเป็นยังไงนะครับ เขาใช้ภาษากันยังไงนะครับ เราต้องเลือกใช้ภาษาให้เหมาะกับองค์กรนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าจะสมัครหน่วยงานราชการแต่ใช้ภาษาแบบโอ้โหครีเอทีฟจ๋านะครับ กันเองมากแบบนี้ก็ไม่ได้ ในขณะเดียวกันสมมุติว่าถ้าเราจะไปสมัครงานที่บริษัทที่เน้นครีเอทีฟเน้นสื่อบันเทิงเราจะไปทางการมากเขียนเป็นจดหมายทางการแบบภาษาพิธีการแบบนี้ก็ไม่ได้ แต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะสมัครงานไปที่บริษัทที่บันเทิงก็จริง แต่ถ้าเราเนี่ยกันเองเกินไปนะครับ แบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับนะเรื่องภาษานี่ก็สำคัญนะครับ หรืออย่างสมมุติว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราควรจะใช้ภาษาระดับไหนดีก็ให้มันดูเป็นทางการไว้หน่อย นะครับ อาจจะไม่ต้องทางการถึงระดับราชการ แต่ว่าก็ไม่ต้องเล่นมากนักนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องโครงสร้างของจดหมายสมัครงานเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ แบบแรกก็คือโครงสร้างจดหมายแบบที่มีประวัติย่อแนบไปด้วย คือมีเรซูเม่นะครับ แบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้สมัครงานที่มีประสบการณ์มากๆ ใครมีประสบการณ์อ่านแนบมาด้วยนะครับ ก็จะเขียนเป็นจดหมายที่อาจจะจบในหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ เฉพาะจดหมายแล้วก็แนบเรซูเม่ไปด้วย แต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แบบที่สองก็คือเป็นโครงสร้างจดหมายแบบที่ไม่มีเรซูเม่แนบนะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับผู้ที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากนักนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งจบการศึกษา ประวัติการทำงานอาจจะยังไม่มีนะครับ ในเรซูเม่เนี่ยก็อาจจะมีแค่ กิจกรรมที่เคยทำนะครับ แบบนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องส่งเป็นเรซูเม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่รายละเอียดบางอย่างเข้าไปในเนื้อจดหมายนะครับ แต่อย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่ทางบริษัทนั้นเขาต้องการเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง โดยปกติแล้วเวลาเขาประกาศรับสมัครงานเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องการอะไรบ้างเราก็ดูตามนั้นนะครับ อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าสำคัญมากๆก็คือเวลาส่งจดหมายไปอาจจะเป็นอีเมลนะครับหรือจดหมายใดๆ ปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือว่าบางครั้งคนที่สมัครงานเนี่ยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัท คือลืม คือกะว่าส่งไปหลายที่หวาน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 ไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทไม่ได้เปลี่ยนชื่อผู้รับ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเองก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเธอไม่ได้ตั้งใจจะสมัครบริษัทฉันนี่เธอแค่หวานหวานเฉยๆ หรือบางคน จดหมายเนี่ยนะครับในจดหมายเนี่ยเขียนแบบที่ไม่ได้ระบุชื่อบริษัทอ่าเรียน ฝ่ายทรัพยากรบุคคลแค่นี้ไม่ได้ระบุชื่อบริษัทใดๆ แล้วส่งทางอีเมล แล้วก็ใช้วิธี ซี ซี คือส่งไปทีเดียวแต่ว่าทุกบริษัทที่จะส่งเนี่ยรวมไปเลยกดทีเดียวส่งไปถึงทุกที่ แบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าอืมก็รู้สึกก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันว่าดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจนะครับคือแนะนำนักศึกษาเลยว่า นอกจาก ซี ซี เขายังมีแบบ บี ซี ซี นะครับก็คือผู้รับเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราส่งหาใครบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากฝากถึงนักศึกษาแหละครับว่า เลือกส่งทีละฉบับตรวจสอบให้ดีก่อนที่เราจะส่งนะครับว่าเราส่งไปบริษัทไหน ธรรมชาติของบริษัทนั้นเนี่ยเขาต้องการตำแหน่งอะไรยังไงบ้างนะครับเอาให้ถูกเอาให้เป๊ะนะครับค่อยๆส่ง อาจจะใช้เวลาเยอะกว่านิดนึงแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อย่างนึงครับ เวลาส่งอีเมลนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับตอนที่เราพูดถึงเรื่องการเขียนจดหมายกิจธุระเชิญวิทยากรต่างๆนะครับถ้าส่งอีเมลเนี่ยเราต้องเขียนเนื้อความในอีเมลนั้นด้วยนะครับไม่ใช่แค่แนบไฟล์ไปเฉยๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับหลายๆบริษัทนะครับเขาจะกำหนดไว้ด้วยว่าเวลาส่งอีเมลเข้ามาให้เขียนหัวเรื่องว่าอะไร อ่าบางที่อาจจะกำหนดชัดเจนเลยอย่างเคยเจอนะครับของบางบริษัทเนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับด้านครีเอทีฟนะครับเขาก็ กำหนดเลยครับว่าหัวข้อโฆษณาเนี่ยให้ใช้เป็นท่อนจากเพลงใดเพลงหนึ่งเขาคือเขากำหนดมาเลยว่าหัวเรื่อง จากเพลงนี้อ่าเช่นยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเขาบอกเลยว่าถ้าส่งจดหมายมาสมัครงานให้ใช้หัวข้อว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แบบนี้คือเขากำหนดมาแบบนี้ซึ่งอย่างตัวเนี้ย บางคนนะครับบางคนคิดว่าบริษัทพูดเล่นหรือเปล่าก็เลยไม่ใส่หรือบางคนก็ใส่ไปว่า ขอสมัครงานค่ะแล้วก็เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานหรือบางคนเขียนหัวข้อไปว่าเราจะทำตามสัญญาแล้วไปยานน้อยเฉยๆแบบนี้ปัญหาที่เจอก็คืออย่างเราต้องเข้าใจด้วยว่าสาเหตุที่หลายๆบริษัทเขาทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าอีเมลเนี่ยจะมีระบบกรองหมายถึงว่าถ้าหัวข้ออีเมลมาแบบนี้ปั๊บตามที่เขากำหนดเนี่ยระบบจะเข้ามาอีกกล่องนึงเลยอีก box นึงสำหรับคนที่สมัครงานจะทำให้เขาดำเนินการได้ง่ายถ้าเราเลือกใช้คำอื่นเลือกใช้คำไม่ตรงบิดไปนั่นนี่นู่นจดหมายของเราอีเมลของเราเนี่ยจะไม่เข้าไปใน box ที่เขาตั้งใจไว้แล้วทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดงานนั้นดังนั้นเราดูดีๆเงื่อนไขเวลาที่เขาบอกว่าต้องยังไงส่งยังไงเขียนหัวข้ออีเมลว่ายังไงทำตามนั้นไม่ต้องแถมค้าขาดอะไรไม่ต้องเติมเลยเอาตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับบางคนเวลาส่งไป แนบไปแนบไฟล์ไปนะครับอาจจะมีทั้งไฟล์จดหมายสมัครงานไฟล์เรซูเม่บางคนแนบไฟล์ผลงานไปด้วยอ่าเราก็ต้องดูด้วยครับว่าเขาอยากได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราอาจจะส่งไปแบบนิดๆหน่อยๆเลือกอันที่เด่นๆมานะครับแต่ไม่ใช่ว่าส่งไปทุกอย่างที่เรามี บางคนครับแน่ทำเป็น zip ไฟล์ไฟล์ zip หรือไฟล์ .rar แบบนี้ไฟล์ใหญ่มาอีก ซึ่งปัญหาคืออะไรปัญหาคือบางครั้งสมมุติว่าถ้าคนที่รับอีเมลของเราอ่ะเปิดจากแท็บเล็ตเปิดจากโทรศัพท์ มันเปิดไฟล์พวกนี้ยากลำบากเหลือเกิน แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาเราจะสมัครงาน เราต้องทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยสะดวกสบายมากที่สุด การที่เราทำเป็นบีบอัดไฟล์เข้าไปไฟล์ .zip .rar อะไรพวกนี้บางทีมันลำบากกว่าจะต้องไปเปิดคอมพิวเตอร์ เพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดนั่นนี่นู่นนะครับ สร้างความลำบาก บางครั้งสมมุติว่าถ้าเขามีตัวเลือกมาเยอะๆปั๊บ อะไรที่ยุ่งยากเนี่ยเขาก็ตัดทิ้งไป นะครับ ดังนั้นเราอย่าเยอะ นะครับ <laughs> เอาแบบพอดีพอดีเลือกผลงานที่เด่นๆมานะครับ แล้วก็อย่าง เวลาเราจะเลือกใช้รูปแบบวิธีการเขียนอะไรต่างๆ ก็เลือกให้เหมาะกับบริษัทนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าอย่างข้อมูลติดต่อนะครับ ข้อมูลติดต่อนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างพวกเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ Facebook ต่างๆ ถ้าเราอยากจะให้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนในเรซูเม่ซึ่งส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเขียนใส่ไว้ในอีเมลด้วยอีกนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เวลาที่เขาสแกนหาข้อมูลอ่ะ แล้วข้อมูลตรงนี้มันอยู่ใน พี ดี เอฟ มันอาจจะหายาก แต่ถ้าเขาลอง search จากในอีเมลเลย แล้วถ้ามีเนื้อความของเรานะครับ สิ่งที่เขาจะหาเนี่ยอยู่ในเนื้อความจดหมาย เนื้อความอีเมลนั้น มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ เวลาที่เราจะเขียนจดหมายสมัครงานนะครับ หรือสมมุติว่าถ้าเราจะสมัครงานแล้วเรามีคำถามอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมเราก็สามารถถามได้ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าคำถามนั้นเนี่ย บางทีมันเป็นข้อมูลเชิงลึกของบริษัทมากเกินไปหรือเปล่า เราควรจะถามหรือไม่ควรจะถามนะครับอ่ะโอเคนะครับ ถึงเวลาอยากจะให้น้องๆทั้งสามคนลองเขียนจดหมายสมัครงานอ่ะลองดูครับให้เวลาสักครู่หนึ่งครับ ลองดูครับว่าใน จดหมายสมัครงานของน้องๆทั้งสามคน จะออกมาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเอ๊ะของใครที่น่าจะผ่านเข้ารอบ หรือของใครควรจะปรับ หรือของใครควรจะปรับแก้ตรงไหนยังไงบ้าง นักศึกษาที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ลองทำไปด้วยนะครับ ลองดูสิครับว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องสมัครงานนะครับ เราจะเขียนจดหมายสมัครงานยังไงนะครับ อันนี้เป็นจดหมายสมัครงานนะครับ เรายังไม่ดูที่เรื่องเรซูเม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจดหมายสมัครงานของน้องๆแต่ละคนนะครับของใครเข้ารอบของใครตกรอบยังไงบ้างแต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีจุดที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขหรือจุดไหนน่าชื่นชมยินดีบ้างอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนักศึกษาที่อยู่ทางบ้านลองดูไปด้วยนะครับว่าที่ตัวเองเขียนมาเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับอ่ะมาขอดูของใครก่อนดีเอ่ย
ได้ค่ะ
<laughs> เอาของน้องนี้ก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
อ่าอย่างตัวนี้เนาะจริงๆแล้วนะครับเวลาเราเขียนจดหมายนะครับแบบฟอร์มก็คือขวาบนเนี่ยก็ต้องเป็นที่อยู่นะครับแล้วก็ตามเรื่องวันที่ก่อนแต่อย่างนี้เนี่ยเรามาที่เรื่องเลยนะครับเรื่องสมัครงานตำแหน่งอะไรอ่าโอเคชัดเจนดีมากนะครับเรียนคุณจุดๆฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทนี้นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยของน้องนิกเนี่ยได้ระบุชื่อมาด้วยนะครับว่าทรัพยากรบุคคลที่เราจะประสานงานด้วยชื่อคุณอะไรอย่างตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าน้องๆไม่รู้ชื่อเขาเว้นไว้ได้หมายถึงว่าไม่ต้องใส่ไปได้เลยนะครับเรียนฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทนี้แบบนี้ก็ได้นะครับดิฉันชื่ออะไรก็ว่ากันไปเป็นบัณฑิตหรือนักศึกษาเลือกสักอย่างนะครับมีความประสงค์ที่จะสมัครตำแหน่งนี้ในองค์กรของท่านตามในประกาศรับสมัครบุคคลซึ่งเราเห็นจากไหนอ่าก็มีบอกนะครับโดยดิฉันได้แนบเอกสารจำนวนสองฉบับได้แก่จดหมายสมัครงานประวัติส่วนตัวชื่อสกุลนะครับจะเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาลงชื่ออ่าอย่างนี้ถือว่าครบถ้วน ไหมครับอ่า ถามน้องโจกับน้องบิวก่อนสมมติว่าถ้าน้องโจกับน้องบิวเป็นคนรับสมัครงานเนี่ยนะครับคิดว่า อยากได้อะไรเพิ่มเติมจากจดหมายสมัครงานอันนี้ไหมครับ
ก็ครบถ้วนดีนะครับ
อ่าก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับอ่าใช้ได้ใช้ได้อ่าถือว่าอ่ะรับไปพิจารณาก่อนนี่นะครับอ่ะขอดูของน้องบิวหน่อยครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
โอ้ก่อนเลยครับ
เรื่องเอกสารการสมัครงาน ไม่ได้บิวจะแบบไม่ได้ บิวจะคิดว่าเรื่องเอกสารการสมัครงานไม่ได้นะครับตรงเรื่องเนี่ยนะครับเราต้องบอกให้ชัดว่าเราจะทำอะไร อย่างของน้องนิกน้องนิกลองยกของน้องนิกให้ดูหน่อยครับนะของน้องนิกขึ้นต้นมาเรื่องสมัครงานเรื่องคือเราจะทำอะไรเราจะสมัครงานตำแหน่งนี้เรื่องไม่ใช่เอกสารนะครับนะสิ่งที่ต้องแก้คือคำศัพท์ที่ใช้นะครับเรื่อง สมัครงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรียนผู้จัดการฝ่ายอาชีวอนามัยโรงงานอะไรก็ว่ากันไปกระผมนายทุตรึตนักศึกษาคณะสาขานี้มีความประสงค์ในการขอเข้ารับสมัครงาน ขอเข้ารับสมัครงาน มีความประสงค์ในการขอเข้ารับสมัครงานอย่างอันเนี้ยฟังแค่นี้งงแล้วนะตกลงเอ๊ะจะทำอะไรนะจะสมัครงานหรือขอเข้ารับสมัครงานอย่างอันเนี้ยคิดว่าปัญหาอย่างหนึ่งของบิวในการเขียนตัวนี้คือบางทีเนี่ยนักศึกษาบางคนก็เป็นคือจะคิดว่าเมื่อใช้คำว่าสมัครงานเฉยๆมันอาจจะสั้นไปห้วนไปเลยใส่คำต่างๆเข้ามาเพิ่มให้มันดูเยอะๆคือบางคนจะคิดว่าเมื่อข้อความนั้นยาวกว่าจะสุภาพกว่าอาจจะดูเป็นทางการกว่านะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วพอบางครั้งนะครับเราใส่มาเยอะแบบเนี้ย จริงงงจะสื่ออะไร มีความประสงค์ในการขอเข้ารับสมัครงานไม่ได้นะครับบิวต้องบอกเลย มีความประสงค์จะสมัครงานในตำแหน่งนี้ฝ่ายนี้ โรงงานนี้ดังประกาศนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเราควรจะระบุเพิ่มด้วยว่าเราเห็นประกาศจากไหน นะครับจึงขอความกรุณาท่านในการเลือกและพิจารณาการสมัครรับเข้างาน ดังเอกสารแนบ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ จึงขอความกรุณาท่านในการเลือกและพิจารณาการสมัครรับเข้าทำงาน อย่างตรงนี้เนี่ยวิวควรจะบอกไปเลยว่าจึงขอความกรุณาท่านในการคัดเลือกและพิจารณา โดยกระผมได้ส่งเอกสารมาประกอบการพิจารณา ดังนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ และติดต่อกลับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ด้วยความเคารพแล้วก็ลงชื่ออ่ะโอเคนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ระวังเรื่องการใช้ภาษา อย่าเยอะไป อย่างนี้เยอะไป คือณปัจจุบันนี้ครับ คืออย่างพี่เองพี่เจอบ่อยมากเลย บางครั้งนะครับ คนที่ประสานงานเนี่ยเขาจะคิดว่าเมื่อประโยคสั้นแล้วไม่สุภาพ บางคนจะคิดว่าต้องยาวแล้วจะสุภาพกว่าทำให้บางครั้งพอใส่เข้ามาปั๊บเนี่ยเป็นแบบนี้คือไม่รู้เรื่อง หรือทำให้ความหมายคลาดเคลื่อนไปนะครับ ก็น้องบิวก็ลองปรับตรงนี้นะครับ เรื่องการใช้ภาษาที่บางครั้งเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ความเยอะเข้าไปให้มันอีกนะครับ อ่ะมาตรงนี้นะครับ นี่บอกเลยยาวไปไม่อ่าน <laughs> ไม่ได้นะครับอ่ะเรื่องสมัครงานบริษัทนี้นะครับ เรียนฝ่ายทรัพยากรบุคคลบริษัทนี้ สิ่งที่ได้มาด้วยไฟล์ประวัติส่วนตัววงเล็บว่าเรซูเม่นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือของน้องโจเนี่ยจะบอกมาตั้งแต่ตอนต้นเลยว่ามีอะไรแนบมาด้วย สิ่งที่แนบมาด้วยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าบอกตั้งแต่ต้นตรงนี้อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งคือชัดเจน คนที่รับอีเมลมาปั๊บเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยมีอันนี้แนบมาด้วยนะ บอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แต่ว่าอย่างของน้องนิกกับน้องบิวก็ถือว่าโอเค ที่ก็มีระบุบอกในเนื้อความ แต่ว่าถ้าแยกออกมาแบบน้องโจตรงนี้จะชัดเจนกว่านะครับ แล้วเคยเจอบางคนนะครับ แนบไฟล์มาด้วย แต่ว่าไม่ได้ระบุไว้ในเนื้อความจดหมายว่าแนบมาทำให้บางครั้งเนี่ยก็หลงหูหลงตาคนอ่านนะครับ แล้วบางครั้งนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยลืมแนบไฟล์มาเองด้วย คือลืมแนบไฟล์มาเองนะ แล้วในเนื้อความจดหมายก็ไม่ได้เขียนบอกว่าส่งมา ทำให้ผู้รับก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจส่งมาด้วยนะ แต่ลองดูนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเขียนระบุมาว่าอ่ะเราจะแนบไฟล์มาด้วยนะ แต่เราลืมแนบไฟล์เขาก็ถ้าเขาหาไม่เจอเขายังทักมาได้ว่าเขาหาไฟล์ไม่เจอนะอ่าเราลืมแนบไฟล์นะ มันก็จะเกิดผลดีกับเรามากกว่านั้นนะเราบอกให้ชัดเลยว่าเราแนบไฟล์มาแล้ว ถ้าเราลืมแนบเขาก็จะได้ทักท้วงมาได้นะครับ กระผมอ่ะผมอ่ะ น้องโจใช้ว่าผมนะครับ ผมนายสุภวัฒน์โจอายุ ยี่สิบสอง ปี ศึกษาอยู่สาขาสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยนี้ และกำลังจะจบการศึกษาในเดือนมิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะ อันเนี้ยคือความชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับที่บอกให้ฝ่ายทรัพยากรบุคคลทราบเลยว่าเราจะจบเมื่อไหร่เราพร้อมทำงานเมื่อไหร่แต่อย่างของน้องนิกกับของน้องบิวนะครับไม่ได้บอกว่าเราจะเรียนจบเมื่อไหร่นะครับพอบอกชัดแบบนี้ปั๊บ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงกว่าที่เขาจะนำเรามาพิจารณาเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะเริ่มทำงานให้เขาได้เมื่อไหร่นะครับจากที่ผมได้เห็นประกาศรับสมัครงานของทางบริษัทนี้ในช่องทางเว็บไซต์นี้ อีกทั้งกระผมมีความถนัดและความสนใจในงานนี้จึงขออนุญาตส่งเอกสารเพื่อเข้ารับการพิจารณาสมัครงานในตำแหน่งพนักงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลโอ้ยตรงนี้ชัดเจนมากนะครับดีมากเลยนะครับ เรียบเรียงคำได้ดีบอกว่าเห็นจากตรงนี้แล้วก็มีบอกว่าตัวเองเนี่ยถนัดแล้วก็สนใจงานนี้อ่านี่คือสิ่งที่ดีมากซึ่งทางน้องนิกกับน้องบิวไม่ได้มีเนื้อความส่วนนี้อ่าว่าเราสนใจเราถนัดนะครับพร้อมกันนี้ผมได้แนบไฟล์ประวัติส่วนตัวชื่อไฟล์ว่าอันนี้นะครับมาด้วยกับกับอีเมลฉบับนี้หากไฟล์ที่แนบมามีปัญหาใดหรือทางบริษัทต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อกลับโดยตรงได้ทางเบอร์โทรศัพท์อ่ะจริงๆตรงนี้ถ้าใช้ว่าหมายเลขโทรศัพท์ก็จะดีขึ้นนะครับนี้หรือตอบกับอีเมลฉบับนี้ได้เลยครับอ่าขอบคุณครับอย่างตรงนี้เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอของน้องโจคือ ลักษณะของภาษาที่ใช้ไม่สม่ำเสมอ คือ พอเราขึ้นต้นว่าเรื่องเรียนสิ่งที่แนบมาด้วยผมชื่อนี้จากที่ตรงนี้ปั๊บอ่ะ จะมีความเป็นทางการมากกว่าแต่พอ พอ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 มาลงท้าย คือตั้งแต่ต้นมานะครับของน้องโจเนี่ยไม่ได้ใส่ครับมาเลย คือพอมีหางเสียงพวกครับค่ะนั่นคือการลดระดับความเป็นทางการลงอ่าตั้งแต่ต้นมาเราไม่ครับเลยไม่ครับเลยอ่ะเรามีความเป็นทางการมาแต่มาตอนจบตอบกับอีเมลฉบับนี้ได้เลยครับ แบบเนี้ยมันดูทำให้ภาษาที่ใช้ไม่สม่ำเสมอคือตกลงจะทางการหรือกึ่งทางการหรือยังไงอันนี้เนี่ยพอเราอ่านไปบ้างเราก็รู้สึกเอ๊ะ มันไม่ใช่แบบเนี้ยนะครับถ้าเราจะไม่ครับเราก็ไม่ต้องครับเลย นะครับมันก็จะเป็นทางการของมันไปนะครับสามารถติดติดต่อกลับโดยตรงได้ทางเบอร์โทรศัพท์นี้หรือตอบกลับอีเมลฉบับนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างตรงขอบคุณขอบคุณครับลงท้ายเนี่ยมันก็ดูไม่เข้ากับเรื่องเรียนแล้วลงท้ายด้วยขอบคุณครับอันนี้ไม่ได้แล้วก็ด้วยความเคารพหรืออะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะก็อย่างตรงนี้นะครับทั้งสามคนเนี่ยก็ถือว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับซึ่งนักศึกษาที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับลองดูแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับของตัวเองนะครับอย่างตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทั้งของน้องโจน้องนิกน้องบิวนะครับต้องการจะสมัครงานในบริษัทที่มีความเป็นทางการประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นภาษาที่ใช้ก็ควรจะเป็นภาษาที่ทางการระดับหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาที่แบบโอ้ยแสดงถึงลีลาสวีทสวัสดนั่นนี่นู่นต่างๆนานานะครับแบบนี้เนี่ยถือว่าโอเค นะครับ แต่ก็อย่างของน้องโจนี่แหละนะครับ ที่ต้องปรับตรงครับตอนท้ายไม่ต้องเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่ให้มาเนี่ยถือว่าครบถ้วนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองนำไปปรับกันดูนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยที่เราพูดกันไปนะครับ คือเรื่องการเขียนจดหมายนะครับ ต่อมาถัดจากการเขียนจดหมายนะครับ ที่เราต้องรู้ก็คือการเขียนเรซูเม่ เรซูเม่หรือประวัติย่อของเรานะครับ หรือในบางบริษัทในประกาศรับสมัครงานบางที่จะไม่ใช้คำว่าเรซูเม่แต่ใช้ว่า ซี วี นะนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือเขียนประวัติของเราเองนะครับอ่ะน้องๆครับ น้องๆคิดว่าในเรซูเม่ใน ซี วี ของเราเนี่ยนะครับ เราควรจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างครับ
เอ่ออย่างแรกก็ต้องมีรูปภาพอะค่ะถ้ารูปภาพแล้วก็
อืม
ข้อมูลอ่าใช่
มีชื่อ อ่าเบอร์โทรศัพท์อีเมลแล้วก็ที่อยู่
ครับ
ในการ
ที่เพิ่มมาก็น่าจะเป็นกิจกรรมไหมครับกิจกรรมที่เคยทำ
ครับ
ใช่
ประวัติการศึกษา
ประวัติการศึกษากิจกรรมแล้วก็ถ้าเกิดว่า
กิจกรรม
กิจกรรมที่เคยทำในช่วงมหาวิทยาลัยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยทำก็ใส่เข้าไปด้วย
ก็ใส่เข้าไปด้วย
อืมชัดเจนนะครับ
เป็นเป็น experience
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอกันเยอะนะครับ ก็จะเป็นเรื่องความสามารถพิเศษด้วย
อ่า
นะครับอ่ะเรามาดูกันทีละหัวข้ออย่างที่ได้พูดไปนะครับ น้องคิดว่ารูปถ่ายที่เราจะใส่ลงไปในเรซูเม่เนี่ยควรจะเป็นรูปถ่ายลักษณะไหนครับ
เป็น
กึ่งทางการกึ่งทางการ
กึ่งทางการเออเป็นทางการหน่อย
อย่างตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราจะไปสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เขาก็จะมีรูปแบบของเขาอยู่แล้วว่ารูปเนี่ยต้องเป็นยังไง ต้องสวมเสื้อผ้ายังไง แต่งหน้ายังไง ฉากหลังเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่แบบรูปที่ถ่ายเล่นแล้วก็เป็นภาพอัดแบบสี่คูณหกธรรมดาอะไรเงี้ย
รูปเคลื่อนไหวได้เป็นรูปถ่ายเคลื่อนไหว
ไม่ได้ รูปไหนก็ไม่ได้นะครับ ก็อย่างตรงนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นว่าต้องเป็นแบบไหนก็ดูวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ส่วนเรื่องชื่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่าก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เขาจะสามารถติดต่อเราได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูด้วย เพราะว่าบางบริษัทเองนะครับ เขาก็จะกำหนดว่าขอข้อมูลเกี่ยวกับ Facebook Twitter หรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็อยากจะสืบประวัติเราเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละครับ อันนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องระวังให้ดี <laughs> ถ้าใครที่โพสต์อะไรที่อาจจะสุ่มเสี่ยงหรืออะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อการพิจารณางานด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูนะครับอ่ะนอกจากเรื่องประวัตินะครับ นอกจากช่องทางติดต่อแล้วนะครับ การศึกษานะครับ อย่างเรื่องการศึกษาเราควรจะใส่ข้อมูลแค่ไหนครับ
เอ่อมปลาย
มปลายเนาะมปลาย
มปลาย
ครับ ซึ่งเวลาเรียงลำดับเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเรียงจากอันล่าสุดก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลงไป สมมุติว่าถ้าเราจบปริญญาโทนะครับ ปริญญาโทที่ไหนว่าไป คณะอะไรสาขาอะไร มหาวิทยาลัยไหนนะครับ เกรดเฉลี่ยนะครับ อาจจะบอกหรือไม่บอกก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ถ้าบอกก็คือบางหน่วยงานเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาจากตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรารู้สึกว่าอ่ะเลขที่เป็นเกรดเฉลี่ยของเราเนี่ยน่าอวดเราอาจจะบอกนะครับ แต่สมมุติว่าอ่ะไม่น่าอวดอ่ะเราไม่ต้องบอกก็ได้นะครับแล้วก็ไล่ไปปริญญาโทลงมาเป็นปริญญาตรีนะครับแล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไปจบหลักสูตรใดๆพิเศษนะครับเช่นเราไปอบรมเรื่องนั้นเรื่องนี้มีกิจบัตรเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราจะสมัครเราใส่มาด้วยถ้าไม่เกี่ยวเนี่ยก็ไม่ต้องใส่มานะครับเอาแค่ที่เกี่ยวนะครับหรือว่าประวัติการทำงานเรียงลำดับจากงานล่าสุดย้อนลงไปนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับก็คือเราสามารถใส่เรื่องความสามารถพิเศษลงไปได้ด้วยแต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าความสามารถพิเศษของเรานั้นเป็นความสามารถพิเศษจริงๆหรือเปล่า นะครับเพราะอะไรเพราะว่าบางอย่างนะครับทักษะบางอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นสิบปียี่สิบปีก่อนมันคือความสามารถพิเศษแต่ณปัจจุบันไม่พิเศษแล้วยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษณปัจจุบันเนี่ยหลายหน่วยงานมองว่าคือทักษะพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีทุกคนต้องได้นะครับดังนั้นสำหรับบางหน่วยงานนี่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษนะครับนักศึกษาก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะที่เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ใช้ภาษาอังกฤษได้นั้นเรียกว่าพิเศษหรือเปล่านะครับนอกจากว่าถ้าเรามีภาษาที่สาม สี่ ห้านะครับอ่ะเราอาจจะเพิ่มมาได้แต่ภาษาอังกฤษนี่คือพื้นฐานแล้วหรือว่าทักษะด้านการใช้ คอมพิวเตอร์ Microsoft Word นะครับหรือใช้ Photoshop หรือโปรแกรมต่างๆและอย่างปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเจอว่าหลายคนครับเวลาจะสมัครงานเนี่ยจะเขียนเป็นค่าชาร์จพลัง เป็นชาร์จพลังเช่นภาษาไทยเต็มหลอดเลยห้าขีดภาษาอังกฤษมาสามขีดนะครับทักษะการใช้ Microsoft Word สี่ขีดอย่างตัวนี้ครับเท่าที่คุยกับรุ่นพี่ที่เป็นพนักงานที่ ดูแลเรื่องการรับสมัครงานเนี่ยนะครับ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งนี้ไม่จำเป็น คือถ้าจะบอกบอกมาเลยว่าตัวเองมีทักษะในระดับไหนเพราะว่าค่าพลังของแต่ละคนน่ะไม่มีใครรู้ว่าคือทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่า Excel อยู่ในระดับสามขีดอ้าวแล้วทำอะไรของ Excel เป็นบ้างนะครับหรือถ้าใช้โปรแกรมตัดต่อปกติเนี่ยเราใช้โปรแกรมไหนตัดต่ออะไรยังไงบ้างอันนี้เนี่ยบอกให้ชัดอย่าใช้เป็นค่าพลังนะครับถ้าเป็นค่าพลังปั๊บคือคนที่ทำหน้าที่รับเราพิจารณาเราหลายคนจะรู้สึกแง่ลบไปก่อนแล้ว นะครับดังนั้นเราบอกให้ชัดไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ถ้าเรามีด้วยก็น่าจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้เราก็คือบุคคลอ้างอิง สมมุติว่าถ้าเขาสนใจเราแล้วนะครับแล้วเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราเป็นใครอะไรยังไงนั่นนี่นู่นนิสัยใจคอยังไงสามารถ หาใครได้บ้างที่จะมาเป็นผู้อ้างอิงให้เราได้นะครับผู้ที่จะมาคอยดูแลเราตรงนี้นะครับอ่ะก็ใส่ไปอาจจะเป็นชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าเราไม่มีปัญหาอะไรกับเขา <laughs> นะครับแบบนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับเราต้องพิจารณาหลายๆด้านนะครับถ้าข้อมูลของเราครบถ้วนนะครับก็มีโอกาสสูงมากที่เราจะได้รับการเรียกเข้าไปเพื่อจะสัมภาษณ์พูดคุยต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลอะไรใดๆก็แล้วแต่เข้าไปในเรซูเม่นะครับอย่าลืมว่าสิ่งนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับงานที่เราจะสมัครด้วย นะครับนี่แหละครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรซูเม่แล้วก็การเขียนจดหมายสมัครงานนะครับก็นักศึกษาก็สามารถลองนำไปประยุกต์ได้อย่าลืมนะครับว่าอย่างที่เราย้ำกันไปหลายรอบมากๆนะครับว่าเราต้องดูวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆนะครับแล้วก็ต้องเลือกใช้ภาษาเลือกรูปแบบการนำเสนอให้สอดคล้องกับหน่วยงานนั้นๆด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากนะครับน้องโจน้องนิกน้องบิวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนักศึกษาว่าวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละบริษัทคือสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราพิจารณาได้ครับว่าหน่วยงานนั้นๆองค์กรนั้นๆเนี่ยเขามีความเป็นทางการมากน้อยแค่ไหนเขาชอบเล่นมากน้อยแค่ไหนถ้าเราจับทางตรงนั้นได้ปั๊บโอ้โหสบายเลยละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นะครับใช้ภาษาให้ถูกต้องเหมาะสมแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมารับรองครับว่าแค่นี้ก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้ทำงานที่เราสนใจครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้ครับชิบิชิบิคาเฟ่แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ